เมฆขลาช็อป รับเติมเกนชินอิมแพคราคาประหยัด ปลอดภัยไม่มี refund ทุกการเติมเงินมีใบเสร็จให้ รับรองหายห่วงเรื่อง refund ร้านเปิด 24 ชั่วโมงนะจ๊ะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง hookhuukGaming นะครับ ก่อนอื่นขอพูดถึง Sponsor ก่อนนะครับ ใครสนใจอยากเติมเงินสามารถไปเติมที่ร้าน MekkArah Shop ได้นะครับ โดยคุณ capture ว่าคุณ Subscribe ที่ช่อง hookhuukGaming นะครับ แล้วก็ส่งให้เขาทางแชท Facebook คุณจะได้รับส่วนลด 50 บาทสำหรับการเติมแพ็คเพชรแพ็คใหญ่ 1 แพ็คเท่านั้น และก็ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ สำหรับเรื่องที่เราจะคุยกันในวันนี้เนี่ยจะเป็นไกด์สำหรับการต่อสู้กับ Herald ทั้ง 2 ตัว ไม่ว่าจะเป็นธาตุน้ำหรือธาตุไฟฟ้านะครับ โดยผมจะแบ่งออกเป็นทีละชั้นก่อนนะ ก็คือจะแนะนำทีมแล้วก็เทคนิคว่าผมใช้ยังไง ซึ่งคุณก็ต้องไป adapt ตามทรัพยากรแล้วก็ตามตัวละครที่คุณมีด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มที่ชั้น 11 ก่อนแล้วถึงจะไปชั้น 12 หรือจะแนะนำไปทีละ comp นะครับ มันยืดหยุ่นนะครับ คุณสามารถสลับตัวได้ไม่จำเป็นต้อง fix ตามตัวละครที่ผมเล่นเนาะ แค่โชว์ให้ดูเฉยๆนะครับ หรือคุณมีวิธีอื่นเนี่ย คุณก็ใช้วิธีอื่นได้เลยนะครับ คือผมเพิ่งทำวันนี้เป็นวันแรกใน stream ของช่วงประมาณ 2 ทุ่มนะครับ แล้วมันโอเคได้ผลตอบรับที่ดี แล้วก็คนที่เป็นแฟนคลับในช่องเนี่ยเขาอยากได้กันเยอะนะครับ ผมก็เลยมาทำเลยในวันแรกนะ ฉะนั้นในอนาคตเนี่ยอาจจะมีเวอร์ชั่นที่ดีกว่านี้ทำมานะครับ ยังไงก็ดูเวอร์ชันนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปดูชั้น 11 ทีมแรกกันเลยครับสำหรับทีมแรกที่ผมใช้นะครับ ผมใช้โรซาเลียการยูชิงชิวแล้วก็ทิวาน่าครับ ในการผ่านตรงอื่นๆมาก่อนเนี่ย ผมใช้ชิงชิวในการช่วย Frozen ในการผ่านนะครับ มันก็เลยผ่านได้ง่ายแบบไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ทีนี้มาพูดถึงตอนที่ผมตีกับ Herald ธาตุน้ำกันบ้างนะครับ ผมเนี่ยจะพยายามเก็บ skill ที่เป็น skill ultimate ลงพื้นไว้เพื่อใช้กับ Herald นะครับ โดยการล็อกแล้วก็ Frozen มาไว้ตลอดอยู่ตรงนั้นแหละ แล้วก็ถ้ามีจังหวะและโอกาสเนี่ยผมจะพยายามเอาการยูยิงอัดเข้าไปตลอดนะครับด้วย Frostflake Level 2 เนาะ ส่วนชิงชิวเนี่ยจริงๆแล้วพอถึง Herald เนี่ยใช้เพื่อบล็อก damage ด้วยซ้ำ โดย damage ที่เราเข้ามามันจะลดลง แล้วก็จะมีการ heal เวลาดาบมันหายไปอะเนาะ คือพูดจริงๆ คือชิงชิวไม่ได้ใช้แล้วหลังจากที่ตัว Herald มันแปลงร่างนะครับ trick ก็คือทำให้มัน frozen อยู่ด้วยกัน 2 ตัวแล้วพยายามให้มันโดน damage น้ำแข็งติดๆกันตลอดจนมันไม่สามารถหลุดจาก frozen มาได้แบบมากลิ้งเป็นเบเบดให้พวกคนเจอกันอย่างปวดหัวนะ ทีนี้ ตอนที่คุณตีกับมันโดยใส่สารน้ำแข็งให้มันเนี่ยสิ่งที่คุณต้องรู้อย่างหนึ่งคือมันสามารถโดน damage น้ำแข็งซ้อนกันแล้วก็ลดเลือดได้นะครับจริงอยู่ครับที่ทรงมันเหมือนจะมีติดเรื่องของ cooldown ในการทำ reaction ครับแต่ damage ที่เป็นน้ำแข็งเนี่ยสุดท้ายมันเข้าอยู่ดีนะครับฉะนั้นคุณมีอะไรคุณยำเข้าไปในเซตเดียวได้เลยนะครับและอีกอย่างหนึ่งที่คุณควรรู้คือมันเป็นตัวที่ติด frozen แค่แป๊บเดียวเท่านั้นนะครับเทียบกับ monster อื่นๆทั่วไปเนี่ยติด frozen นานเหมือนกันเยอะเลยนะแต่ตัวมันเองเนี่ยติด frozen แค่แป๊บเดียวนะครับแต่คุณสามารถมาติด frozen ได้รัวๆได้แหละ โอ้ย ulti ของโรซาเลียก็เป็นวง ulti ของการยูก็เป็นวงแล้วก็ ulti ของดิโอน่าก็เป็นวง แต่เท่าที่ผมเห็นนะ ulti ของกันยูเนี่ยไม่สามารถทำให้ตัวเฮราวติด frozen ได้ด้วยไอเม็ดเล็กๆที่ตกใส่หัวมอนนะแต่ของพวกโรซาเลียอะไรพวกนี้ไม่มีปัญหาหรอกจริงๆคุณมีอะไรที่มันเป็นน้ำแข็งก็ยัดยัดรวมเข้าไปเลยครับ Everything Jingle Bell will be okay สำหรับตี้นี้ ผมมองว่าตี้นี้เล่นง่ายสุดนะครับ เพราะว่าคุณสามารถ keep space ได้ ในกรณีที่คุณจ่าย Everything Jingle Bell ที่มันเป็น ulti ลงพื้นที่เป็นสถานะน้ำแข็งรัวๆไปหมดแล้วเนี่ย ผมแนะนำว่าให้เอาการยูของคุณกด E เพื่อล่อให้มอนไปตีนะครับ ฉะนั้นคุณจะไม่เจ็บตัวนะ แล้วคุณก็ชาร์จยิงเอาจากระยะไกลหน่อยก็หวังผลให้มันโดนก็แล้วกันเนาะ ที่เหลือก็อยู่ที่ aiming ของพวกคุณแล้วนะครับ ยังไงก็ลองดูนะครับสำหรับ comp แรก อันนี้คือตี้น้ำแข็งอีกตี้หนึ่งที่ผมใช้ทดแทนนะครับ บอกก่อนมันเป็น ID ของคนที่ผมยืมมาเล่น ซึ่งเป็น ID ที่เติมแค่ BP กับบัตรรายเดือนนะครับ โดยเป็นคายะกายภาพ ไม่ใช่เซตที่กำลังโชว์อยู่ตอนนี้นะ แค่ตัวละครมันเรียงตามนี้เฉยๆนะครับ วิธีการเล่นเนี่ยก็คือให้คายะมันตีไปนะครับ เพราะว่าตอนนี้Abyss มัน buff damage กายภาพสูงมากนะครับ มันทำให้ถ้าเกิดคุณเล่นกายภาพเนี่ยคุณไม่ lag เรื่อง damage เลยครับ แรงอ้วกแตกอ้วกแตนหากแตกหากแตนเลยครับ แรงมากจริง ฉะนั้นคุณไม่จำเป็นต้องใส่ชิงชิวมาในตี้นี้ก็ได้ครับ ผมแนะนำให้ใส่ชงยุนเข้ามาเพื่อเปลี่ยนการโจมตีของคุณเป็นธาตุน้ำแข็งดีกว่า ทีนี้มันก็จะเหมือนการเล่นตี้เมื่อกี้นะครับ เพียงแค่เราตัวเข้าไปนัว ทีนี้สิ่งที่คุณจะต้องรู้อย่างหนึ่งคือ ulti คายะ อย่าไปใช้พร้อมกับ skill E ชงยุนครับ ให้เลือกเอาใช้แค่อย่างเดียวก่อน อันไหนหมดแล้วค่อยเปลี่ยนอันนะครับ เพื่อที่คุณจะได้มีการโจมตีที่เป็นน้ำแข็งอยู่ตลอดเวลาเนาะ อย่าลืมสลับมาเช็คของโรซาเลียด้วย เพราะว่า cooldown มันสั้นหน่อยหนึ่งนะครับ ถึงแม้ว่าจะโดน cooldown ที่คูณ 2 ไปแล้วเนี่ย มันก็ยังสั้น อย่าได้คิดจะเอาเบนเน็ตมาเพื่อกด ulti แล้วก็ล้างสลับตัว ผมบอกเลยโคตรเสียเวลา เดี๋ยวคุณจะได้เห็นในตี้ไฟฟ้านะครับ ซึ่งผมทำให้ดูแล้ว มันไม่ได้คุ้มค่าขนาดนั้นนะ ไอ้ตี้นี้เนี่ย ถ้าเกิดว่า monster เข้ามาอยู่ติดติดกัน 2 ตัวเนี่ย ให้คุณเอาชงยุนกด ulti ได้เลยครับ ไอ้ดาบใหญ่ชงยุนเนี่ยก็ลดตัวเกจน้ำของ monster ได้เยอะมากเหมือนกัน แต่แนะนำให้กดตอนที่มันอยู่ติดกัน 2 ตัวนะ เพื่อได้ผลประโยชน์เต็มที่ของการกด ulti นะครับ ทีนี้คุณก็เอาตัวคุณนัวไปเรื่อยนั่นแหละ เดี๋ยวมันก็ตายเองตามสภาพที่คุณเห็นนั่นแหละครับ ตอนผมเล่นเนี่ย ผมก็ใช้ตี้น้ำแข็งแบบนี้นะ ก็ take เดียวผ่านนะครับ แล้วก็ดาวเต็มด้วยอย่างที่คุณเห็น แต่ที่ผมอัดเนี่ยเป็นรอบหลังนะ ผมลงรอบแรกก่อนหน้านี้มาแล้วนะครับ ก็ตอนรอบแรกเนี่ยเวลาจะเบียดเบียดกว่านี้หน่อยนึง เพราะว่านั่นแหละมันเพิ่งได้มาลองเล่นไง อันนี้คือได้จับเข้ามือมาหน่อยแล้วมันก็เลยเร็วขึ้นหน่อยนะครับ ยังไงลองไปปรับใช้ดู แนะนำให้มีตัวทำ damage กายภาพสักตัวหนึ่ง คุณจะใช้โรซาเลียเป็น damage กายภาพแทนก็ได้นะครับ ไปตัดสินใจเอาเลยว่าอยากเล่นแบบไหน แต่ว่าการใส่สีตัวนี้ผมมองว่าดีโคตรแล้วก็สามารถเคลียร์ได้เร็วมากนะครับ การันตีดาวครบแน่นอนถ้าพอมีของสำหรับตัว DPS กายภาพนะ โอเค อันนี้คือตี้ไฟฟ้าล้วนที่ผมใช้นะครับ อันนี้เป็น ID ผมเองและ คือเปโตเคอร์ฉิงฟิช แล้วก็เป็นเน็ตไว้คอยล้าง debuff นะ คุณจะเห็นว่าผมพยายามล้าง debuff ด้วยนะ ยังไงก็ลองดูแล้วกันครับ ข้อดีของการเล่นไฟฟ้าเนี่ยคือคุณตีตัวหนึ่งมันจะติด Electro Charge เด้งไปหาอีกตัวหนึ่งด้วยนะครับ และถ้าเปโตคุณมี C2 เนี่ย มันจะสามารถ chain damage ของ ulti เปโตไปได้อีกนะครับ เท่ากับมันจะมี 3 ฮิตเลยนะ ฮิตที่ 1 คือคุณตีติด ulti เอยติด ulti เปโต1ที ที่ตัวที่คุณตี แล้วก็เด้งไปหาตัวข้างๆแล้วเด้งกลับมา อันนี้คือ 1 ฮิตจากการที่คุณตีและติด ulti เปโตนะครับ แล้วก็ต่อไปคือการติด Electro Charge ครับโดยพอติด Electro Charge เนี่ยมันก็จะเด้งไปหาตัวข้างๆด้วยเหมือนกันครับ ฉะนั้นเวลาคุณเอานกฟิตมาจิก ในกรณีคุณมีฟิต C6 อย่างผมเนี่ย easy จัดจัดนะครับ มันทำให้บอสเนี่ยเลือดลดเร็วมากนะครับ ฉะนั้นถ้าเกิดคุณอยากจะ keep เรื่องของการที่ตัวละครเนี่ยไม่โดนตัดเรื่อง cooldown คูณ2เนี่ย ผมแนะนำให้โฟกัสที่ฟิชนะครับ ถ้ามี C6 เพราะฟิชมันเป็นตัวละครที่สามารถตีเป็นไฟฟ้าได้ทุกครั้งและถี่กว่าเคอฉิงนะครับ เคอฉิงเนี่ยต้องกด E เพื่อเปลี่ยนถูกไหมฮะ แต่ว่าฟิชเนี่ยมันกดถี่ได้เลยนะครับ ถ้ามันสลับ E กับ Q ทิ้งไว้เนี่ย ต่อให้คุณวิ่งหลบมอนมันยังจิกให้คุณอยู่นะครับ ฉะนั้น utility มันสูงกว่าครับ ส่วนเคอฉิงเนี่ยก็กด ulti คุณจะเห็นว่า burn เลือดบอสดีมากๆครับ ข้อเสียของ the gang นี้เลยคือ แม่งอีลุงตุงงางเละเทะไปหมดครับ ต้องคอยหลบ ต้องคอยระวัง ต้องมานั่งดูเรื่อง ulti ต้องไม่โดนตีเพื่อเพิ่ม cooldown คือ เอาตรงๆคือยับมากนะครับ ถ้าคุณแบบหลบไม่ดี step ไม่ดีเนี่ย เละเละจริงนะครับ ผมเล่น <laughs> ผมก็เละบางทีหลายทีเลยที่ผมเละไม่ใช่บางที ถามว่าเวลามันทันไหมมันทันครับ แต่มัน require skill play สูงกว่าตี้น้ำแข็งเยอะมากครับ ฉะนั้นเนี่ยไอตี้เนี้ยถ้าคุณมีทางเลือกตี้น้ำแข็งอะ ไปตี้น้ำแข็งเหอะ แม่งเนี่ยกับน้ำแข็ง meta ตอนเนี้ยอย่ามาใช้ไฟฟ้าเลย จริงอยู่ไฟฟ้ามัน burn ได้เร็วกว่าน้ำแข็งแน่นอนครับ แต่ความ smooth อะหนังคนละม้วนครับ ทีนี้สุดท้ายผมฝากไว้หน่อย ไฟไม่ค่อย work นะครับ ถ้าจะใช้จริงใช้ไฟฟ้าหรือน้ำแข็งดีที่สุดนะครับ ไฟผมไม่ค่อย work นะ จากที่ผมเล่นนะ ส่วนตัวผมรู้สึกว่าไม่ work คือไฟฟ้าเนี่ยมันชิ่งได้ น้ำแข็งเนี่ยมันทำให้มอนมันติดติดกัน แล้วก็อัดไป 2 ตัวพร้อมกันได้ แล้วก็ล็อกไม่ให้มันเคลื่อนที่ได้มากมายนัก ฉะนั้นผมไม่แนะนำแค่น้ำแข็งกับไฟฟ้านะครับ แต่ถ้าอยากจะเล่นแบบอื่นก็ได้เลยเต็มที่เอาตามความถนัดของคุณนะครับ อันนี้ผมถนัดแบบนี้นะครับ เดี๋ยวต่อไปจะไปคุยชั้น12 กันแล้ว โอเค อันนี้คือตี้ชั้น 12 ที่ผมมองว่าผมเล่นแล้วเข้ามือสุด แล้วก็สะดวกสบายผมที่สุดแบบโคตรโคตรนะครับ เรื่อง damage เนี่ย ถ้าเกิดคุณ setup อะไรไม่ดีอาจจะมีปัญหาหน่อย แต่โดยส่วนตัวผมมองว่าไม่มีปัญหาเลยนะครับ โดยตี้นี้เนี่ย มันจะเป็นการ spam everything จิงก bell ที่เป็นน้ำแข็ง แล้วก็ให้เวนตี้เนี่ยรวบเพื่อตรึงมันไว้ ข้อสำคัญของตี้นี้คือเวนตี้ต้องเลเวลมากกว่า 75 ครับ ณ ตอนนี้นะ เพราะว่าผมเห็นมีคนมาคุยด้วยอยู่ว่าถ้า 75 เนี่ยยังดึงตัว Abyss Herald เข้ามาหากันได้อยู่นะครับ แต่ถ้าต่ำกว่านั้นเนี่ยดึงไม่ได้นะครับ ฉะนั้นเวนตี้เนี่ยเป็นตัวการที่ดีมากๆนะครับ จะใช้ซูโคสก็ได้แหละ แต่ขอ 75 นะ เพื่อที่มันจะได้ตรึง monster ได้ แต่มันจะไม่ดีเท่าเวนตี้นะครับ ต่างกันเยอะมาก เพราะเวนตี้มันทำ damage หลาย tick กว่านะ เหตุผลที่ผมใส่น้ำแข็งมาถึง 3 ตัวเพื่อที่ผมจะได้ spam out ได้แบบ no brain นะครับ ทุกตัวใน 4 ตัวนี้ยกเว้นเวนตี้ทุกตัวใส่ นาฬิกาที่ไม่ใช่ Energy Recharge ทุกตัวเลยนะครับ แม้แต่ดิโอนาเองก็ตามนะ แต่ว่าดิโอนาใส่ Sacrificial เนาะเวนตี้เนี่ยจะใส่นาฬิกาเป็น recharge อยู่ครับ ถ้ามี f a u n e t w o เนี่ยฟักมาใช้ได้เลยครับ การโดนดูดเพื่อความปลอดภัยนะฮะ จากที่ผมเล่นเนี่ย smooth มากนะครับ อาจจะมีด้งเด้งบ้างอะไรนิดหน่อย แต่แบบแป๊บเดียวตัว Abyss Herald มันก็เรียบร้อยลาโลกไปแล้วนะครับ ตัวก็คือการสแปมเอาไปเรื่อยๆนั่นแหละ คุณอาจจะมาชาร์จยิงการยูแซมแซมเข้าไปด้วยก็ได้นะครับ หรือจะสแปมเอาอย่างเดียวก็ได้ ยังไงเวลาก็ทันครับ เพราะว่ามันเคลียร์ monster ได้เร็วมากนะ ผมแนะนำเลยโหดมากจริงๆนะครับโหดมากสำหรับอันนี้นะ จากที่ผมเล่นมาตอนลงใน stream เนี่ยคือ take เดียวผ่านเลยนะโหแบบโอเคแบบโอเคโคตรเลยนะ ผมมองว่าอันนี้สุดยอดนะครับ แล้วก็ตัวกันยูข้อดีอีกอย่างคือมันกดชาร์จตีได้จากระยะไกลด้วยเนาะทีนี้ในกรณีที่คุณไม่มีกันยูเนี่ย คุณจะต้องใส่ตัวละครตีใกล้เข้าไปแทนนะครับ ซึ่งอันเนี้ยผมมองว่ายากหน่อยนะครับ เพราะ monster เนี่ยมันไม่ติดแข็งนะครับ ทีนี้พอคุณใส่ตัวละครตีใกล้เข้าไปเนี่ย มันก็จะมีตัวที่ถี่ที่สุดก็จะเป็นคายะที่จะมาแทนการยูได้เนาะไอตัวคายะเนี่ยคุณเอาตัวไปถู แต่ว่าคุณก็จะโดนดูด energy โดนหลายอย่างอ่ะ เพราะคุณเอาตัวเข้าไปตีใกล้นะครับ เดี๋ยวคุณจะเห็นในปาร์ตี้อื่นเนาะ ฉะนั้นก็มันจะยากกว่านี้แน่นอนนะครับ มันจะไม่ง่ายขนาดนี้ แต่ว่ามันใช้งานได้ครับ ใช้งานได้ ถ้าคุณ step เทพกว่าจะจบได้เร็วกว่านี้ด้วยซ้ำครับ เพราะว่ามัน proc น้ำแข็งถี่กว่านะครับ ถี่กว่ากันยู ulti นะตัวคายะนะครับ แล้วก็ spam skill E ได้ถี่กว่าด้วยนะครับ ฉะนั้นก็สลับใช้ได้นะครับ สลับใช้ได้ ยังไงก็ลองดูนะครับ ทุกคนสู้ๆ มันยากหน่อย แต่ว่าทำกันให้ได้นะครับ ถ้ามันจะจบไม่ได้จริงๆ ก็ปล่อยไปก่อน ไม่เป็นไร เอาดาวไม่ครบไปก่อน เดี๋ยวพอผมหา trick อื่นได้เนี่ยจะรีบมาแชร์ครับ โอเคสำหรับที่ต่อไปนะครับ ผมใช้เซียงหลิงชายชิงชิวแล้วก็เป็นเน็ตนะครับ จริงๆจริง ๆ แล้วเลยนะครับ คุณสามารถตัดออกไปตัวหนึ่งจะตัดชายหรือชิงชิวออกก็ได้ แต่ผมว่าถ้าจะตัดชายออกดีกว่านะครับ แล้วก็ใช้เวนตี้แทนจะดีกว่านี้มากนะครับ เหตุผลเพราะว่าตัวชายเนี่ยไม่สามารถ maintain ulti เอ้ย maintain การโจมตีเป็นธาตุน้ำตลอดได้ แต่ชิงชิวเนี่ยสามารถทำ damage น้ำได้ถี่กว่าชายนะครับ ถ้าจะตัดชายออกแล้วใส่เวนตี้มาจะเร็วกว่านี้นะครับ แต่ว่าผมใส่มาแบบนี้เนี่ยในกรณีที่ถ้าคุณไม่มีเวนตี้คุณจะเล่นยังไงดีนะครับ โอเค เซียงหลิงทำ recharge ให้สูงเข้าไว้นะครับ เหตุผลเพราะว่าคุณต้องการ ulti บ่อยๆ เพราะ ulti เซียงหลิงเนี่ยเคลียร์ตัวเลือดที่เป็นไฟฟ้าของตัว Abyss Herald ดีโคตรโคตรแบบดีจัดอะอย่างแรงนะครับ แล้วก็เป็นเลดเนี่ยช่วยชาร์จ แล้วก็ทำให้คุณเนี่ยสามารถไปยืนกลางดงได้ครับ ส่วนชิงชิวเป็น key สำคัญเลยครับ มันทำให้เวลาคุณโดน damage เนี่ยมันตีเป็นไฟฟ้านะครับ คุณจะติด overload แน่นอน เพราะ ulti เบนเน็ตทำให้คุณติดไฟ คุณจะโดนแรงมาก ผมเคยพูดไปแล้วว่า overload เนี่ยมันเป็น damage ที่คิดจาก base level ของตัวละคร ซึ่งหมายความว่าคิดจากเลเวลของมอนเหมือนกันครับ คุณโดนโจมตีธรรมดาของมอนอ่ะมันไม่แรงหรอกครับ ไอ้ที่มันแรงอ่ะมันแรงจากที่ตัวคุณอ่ะติดไฟอยู่แล้วโดน overload นะครับ ชิงชิวสามารถลด damage ที่คุณจะได้รับได้ และที่สำคัญคือมี status resistance ให้คุณนิดหนึ่งทำให้ไม่ใช่คุณโดนอะไรนิดอะไรหน่อยก็กระเด็นอ่ะ คุณต้อง maintain skill E หรือชิงชิวหรือ ulti ของชิงชิวให้มีตลอดเวลานะครับ เพื่อที่ตัวคุณเองเนี่ยจะได้ไม่กระเด็นแบบป้วงเปี้ยงเป้งป้างไม่ได้ฟันเนาะพอมีโอกาสเนี่ยคุณก็เอาชายเข้าไปฟันไปหวดได้เลยนะครับ แล้วก็ ulti เซียงหลิงคุณกดใช้เนี่ยพยายามให้มันโดนตลอดให้มันเต็มเม็ดเต็มเหนียวนะครับ ข้อเสียของการเล่นแบบนี้คือมันรวบบอล2ตัวเข้ามาโดนพร้อมกันไม่ได้ครับ มันก็เลยช้า จริงๆแล้วมันมีแค่นี้เลยนะ ถ้าเกิดใส่เวนตี้เข้ามารวบคือ everything jingle bell จะ easy กว่านี้ แต่ตี้นี้เนี่ยสามารถใส่ซูโครสมาแล้วได้ประสิทธิภาพสูงสุดอยู่นะครับ เพราะว่าซูโครสเนี่ยต่อให้รวบมามันไม่ได้อยู่ติดกันมากก็จริงครับ แต่มันโดนเซียงหลิงทุกตัวแน่นอนครับ ฉะนั้นได้อยู่ครับ มันก็จะเล่นได้และเล่นง่าย แต่ว่าผมไม่ได้ใส่มานะ คือถ้าใส่มาเนี่ยมันจะเล่นชั้นอื่นๆยาก แล้วก็ผมอัดมาหลาย take หมายถึงอัดหลายทีมอ่ะ ฉะนั้นมันเสียเวลาผมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ แต่ว่าใช้ได้แน่นอนผมฟันธงนะครับ ก็ให้เอาชายออกก็ใส่ชิงชิวแทนนะครับ โอเค แล้วก็ตี้แนะนำตี้สุดท้ายคือตี้ไฟนะครับ ในตี้นี้เนี่ยผมแนะนำนะ จะตัดชิงชิวออก หรือจะตัดเซียงหลิงออกก็ได้แล้วใส่เป็นเน็ต เอ้ยไม่ใส่เป็นเน็ตใส่เป็นตี้เข้ามาแทนก็ได้เหมือนกันนะครับ สำหรับการเล่นแบบนี้ข้อดีแบบโคตรๆเลยคือคุณไม่กระเด็นครับ มันจะเหมือนกับชายเมื่อกี้นี่เลยครับ สไตล์การเล่นคือเข้าไปนัวเข้าไปซัดให้เต็มที่เลยครับ แต่ทีนี้เนี่ยไอ้ทีมนี้มันจะช่วยชาร์จเรื่องของ energy ธาตุไฟได้ดีกว่าครับ แล้วข้อดีคือหูเต่ามันเป็นตัวอึดถึกทนครับ น้อง defense เยอะ น้องเลือดเยอะนะครับ แล้วก็น้องช่วยชาร์จให้เบนเน็ตได้ด้วย เวลาน้องกด E น้องจะได้ Status Resistance มาครับ แต่ถ้าลำพังแค่ E หูเต่าอย่างเดียวเนี่ย โดยที่ไม่มีชิงชิว คุณยังคงกระเด็นอยู่บ้างเป็นบางครั้งนะครับเฉพาะฮิตใหญ่ๆเนาะ ถ้ามี 2 ตัวคู่กันแล้ว โอ้โห ไม่อยากจะกระเด็นเลยครับ คุณจะเห็นอยู่แหละว่าแบบมันโอเคขึ้นเยอะมากอะในเรื่องของการเข้าไปตีแล้วก็ไม่กระเด็นนะ แต่ถ้ามีแค่หูเต่าคนเดียวกระเด็นนะครับ ผม test แล้วแต่ว่าไม่ได้กระเด็นทุกฮิตนะ ถ้าคุณเอาเวนตี้ออกเนี่ยอาจจะ suffer เรื่องกระเด็นบ้าง แต่ว่ามันโดน 2 ตัวพร้อมกันนะครับ ฉะนั้นก็เอาชิงชิวออกได้นะครับ แต่ไม่อยากให้เอาเซียงหลิงออกเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าตัวเซียงหลิงเองเนี่ยมันทำ damage ใส่ได้ดีมากๆ หูเต่าคุณไม่จำเป็นต้อง spam charge attack นะครับ ตีธรรมดาไปได้เลย แต่ว่าตอนตีบอสคุณก็ spam charge เหมือนเดิมได้นั่นแหละเนาะ ตีนี้ก็ไม่มีอะไรครับ เหมือนรถถังฝั่งธนจีนเข้าไปหวดเลยครับ ไม่ต้องกลัวตาย เบนเน็ตมี ulti ใช้ตลอดเวลาแน่นอน มึงจะดูดมึงก็ดูดไปเหอะ มีไฟ 3 ตัวนะครับ ไม่มีปัญหา คือเซียงหลิงผมใส่ฟาโวเนียสด้วยแหละ แล้วก็บวกกับชิงชิวผมมี Sacrificial นะครับ มันก็เลยเล่นง่ายหน่อยนะครับ ก็สำหรับคนที่ไม่มีของหรือว่าแบบตีเซตแบบนี้ไม่ได้เนี่ยก็ทำใจนิดนึงแล้วกันนะครับผู้จะใช้ดีลุกแทนก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ดีลุกเนี่ยก็จะสแปมแล้วก็ลดไอตัวเลือดของตัวเฮราวเนี่ยได้ช้ากว่านี้ บวกกับจะกระเด็นง่ายกว่านี้นะครับ เพราะว่ามันก็จะเป็นเคสเดียวกับชายเนาะเพราะดีลุกมันไม่ได้มีการเพิ่ม status resistance ให้ตัวเองนะ คือผมไม่รู้ว่าคนเรียกว่าอะไรนะ แต่ว่าผมเรียกเป็น status resistance เรื่องของการแบบป้องกันการกระเด็นอะไรแบบนี้นะฮะก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับไกด์แนะนำทีมสำหรับลง Spiral Abyss นะปัจจุบันสำหรับเคลียร์ไอตัว Herald โดยเฉพาะเลยนะ คืออย่างนี้คุณไม่จำเป็นจะต้องเล่นให้มันจบดาวครบในทีเดียวนะครับ คุณก็เล่นไปก่อนให้ดาวชั้นอื่นมันเต็มเท่าที่จะทำได้ไปก่อน แล้วถึงเวลาที่คุณจะต้องมาเก็บดาวไอห้องนั้นจริงๆอ่ะ คุณก็ค่อยเลือกใช้ comp แบบที่ผมแนะนำก็ได้ หรือแบบที่คุณคิดว่า work ก็ได้นะครับ มันเพิ่งออกมาวันแรก ผมก็แค่รีบทำให้ทุกคนเฉยๆ อนาคตถ้ามีอะไรดีกว่านี้จะมาอัปเดตให้ หรือใครมีอะไรแนะนำเนี่ยมาได้เต็มที่เลยครับ ถ้าคุยกันดีๆ แล้วก็คอมเมนต์กันอย่างสุภาพเนี่ย ผมยินดีเปิดรับทุกอย่างอยู่แล้วครับ ผมชอบ มันคือความรู้ มันคือ knowledge ผมชอบ ผมไม่ติด ขอแค่คุยกันดีๆ แบบคนโตๆแล้วคุยกันนะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่สนใจอยากจะให้ช่วยลง Abyss เนี่ย ตอนนี้ยังไม่เปิดนะครับ ผมขอฝึกฝีมือแล้วก็ลอง comp เพิ่มเติมก่อนนะครับ แล้วก็พอผมคิดว่าผมมั่นใจมากกว่านี้แล้วเนี่ย เดี๋ยวผมจะเปิดรับช่วยลงเหมือนเดิมนะครับ โดยก็จะไม่มีค่าใช้จ่ายเหมือนเดิมนะ แต่เรื่องของการเก็บดาวเนี่ย ผมจะเก็บไม่เต็มแล้วนะครับ ก็คือจะลงให้จนผ่านแล้วก็เอาเท่าที่ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นไปได้แบบที่ไม่ฝืนนะ แล้วก็จะไม่ได้รับจำนวนเยอะเท่าเดิมแล้วนะครับ จะมีการเช็คหน้าตัวละครกันหน่อยนึงก่อนด้วยนะครับ แบบละเอียดนิดนึง อาจจะขอเข้าไปดูตัวก่อนด้วยนะครับ และถ้าเกิดมันดูไม่โอเค หรือผมมองว่ามันยังยากอยู่เนี่ย ผมก็จะขออนุญาตเลื่อนคิวไปก่อน แล้วก็ไปลงของคนอื่นก่อน แล้วค่อยกลับมาลงของคุณนะครับ โดยผมก็จะบอกว่าถ้าอยากให้ผมลง ผมอยากให้คุณทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้ให้ผมได้ไหม ถ้าคุณไม่โอเค คุณไม่ต้องทำให้ผมก็ได้นะครับ ก็เดี๋ยวมาคุยกันอีกทีนึงว่าคุณอยากจะทำแบบนี้ แล้วก็เดี๋ยวพอใกล้ๆเนี่ยค่อยมาลงกันอีกทีนึงก็ได้นะครับ ไม่เป็นไรนะ ไม่ต้องซีเรียส ไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยคุณต้องไปทำให้ผมนะ คุณไม่ทำผมไม่ลงให้ ไม่ใช่นะ ก็แค่คุยกันเอาเท่าที่แบบผมรู้สึกว่าผมสะดวกสบาย คุณพอจะอำนวยความสะดวกให้ผมได้ไหมนะครับ ค่าใช้จ่ายก็ไม่มีเหมือนเดิมนะ ไม่ต้องคิดมาก ลิงก์เข้า Discord อยู่ใน description นะครับ มีอะไรก็เข้ามาพูดคุยกัน อยากได้คลิปอะไรก็มาขอได้นะ โอเคสำหรับคลิปนี้ผมไปแล้วครับ รีบไปตัดคลิปก่อนครับ ไม่งั้นไม่ได้นอนแน่ๆ เจอกันครับ สวัสดีครับทุกคน บ๊ายบาย